เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ก่อนจะดูคลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะไม่มีคลิปสนุกๆออกมาให้ดูนะ ช่วยกดหน่อยนะครับผมคนหนึ่งไลค์ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ยนายเห็นมิกกี้ไหมอ่ะไอ้หมี เออมิกกี้ไหนวะเออทำรายการอะไรให้มึงไง โอ้ เนี่ยเพื่อนนายเห็นบอกไอ้มิกกี้อ่ะ ฮะมิกกี้เหรอไม่เห็นทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนนายรู้เปล่าก็ถามไม่รู้ไงถามไม่แปลกๆอ๋อนึกว่ารู้โถเอ้ย เฮ้ยอืมคิดเป็นไงฮะอย่าบอกนะว่า ฮะไอ้รู้เกิดขึ้น อย่าบอกนะว่า มันจะ มันจะอะไรอ่ะโอ้ยเข้าหน้ากันนะโอ้ยโทษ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  อ่ามันน่าจะเข้าไปในถ้ำแห่งความลึกลับนะเพื่อนนะ ฮะทำไมอะมันคืออะไรทำอะไรอ่ะ ถ้ำนั้นมีของมากมายอยู่ใช่ไหมจมูกโด่ง ฮะ เอ่อมึงเป็นใครเนี่ยโอ้โห ไปเลยไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาอยู่ไปไป ไปไปไม่ต้องมายุ่งเลยโถ่เอ้ยใครไงต่อเอออะไรอย่างว่าโอเค ไอ้ถ้ำนั่นนะเพื่อนมันเป็นถ้ำลึกลับมันเขาว่านายจะมีของอยู่แสดงว่าไอ้มิกกี้เข้าไปแน่ๆเลยเพื่อนเอาไงดี โอ้นั่นเป็นนักไงดีอ่ะเอ้ยเอ้ยไปลากกว่าดิ ฮะตุยแล้วเหรอ เออนั่นแหละเพื่อนแน่เข้าไปเพื่อนนะ เออแล้วไหนอุปกรณ์อ่ะเออเออมันบอกว่ามันก่อไฟเออก่อไฟเออ มีท็อปพอดีมันมันก่อไฟปะ ไม่ใช่ไฟอย่างนั้นดิเพื่อน ไฟแช็กอ่ะกดแล้วมีไฟอ่ะ ก็ไม่มีทำไงเนี่ยเฮ้ยมีของนี่ไหมเนี่ยฮะ มีของนี่เปล่าไม่มีโอ้โห ชีวิตตรงนี้ดี อืมอ่ะสู้ๆนะเพื่อน จะสู้ยังไงวะโอ้โหนั่นเหรอถ้ำลึกลับเอ้ยเดี๋ยวไม่เอ้ยมีสองถ้ำเหรอ เฮ้ยเอาล่ะอีกถ้ำไหนนะมีขวานและไส้ดีเออซ้ายดีกว่าอืมเดี๋ยว เฮ้ยบอกว่ามีมุมอะไรมันมีมุมหรือเปล่านูบ ฮะ ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้นะโหอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ที่พวกนี้อืม แต่ก็ต้อง show off หน่อยแล้วเอาละ ทีนี้แหละฮึบเอาละเราจะต้องทำอาวุธก่อนอันดับแรก สิ่งนั้นมันต้องดีแน่ๆเลย สิ่งต้องป้องกันพวกเอ่อไอ้พวกอะไรแมงมุมได้โอเคมา let's go โอเคทีนี้มาเริ่มกันดีกว่านี่ของครับกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาของครับกันเลยแล้วก็ไม้ stick โอเคเอ้ยโอเคต่อไป ทำดาบก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเครู้สึกว่าจะมีสอนวิธีการ craft โล่ใช่ไหม อ่าโล่โล่เลยอืมอ่ามีโล่ไม้ด้วยโอเคมีโล่ไม้โล่ปกติอ่ะโล่อย่างเงี้ยเจ๋งกว่าคือสวย เอาล่ะพร้อมแล้วไอไอมิกกี้ฉันพร้อมแล้วเอาล่ะไหนสิ ใครอยู่เฮ้ยข้างในเฮ้ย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 ไอพวกเฮ้ยเอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าสู้อย่าสู้อย่าพูดอย่าพูดสู้พี่พี่พี่โหดพี่โหดมากเออพี่โหดมากเฮ้ยเมื่อกี้ครั้งแล้วเออพี่อะโหดมากเอาเออเออเฮ้ยสู้พี่หน่อยเออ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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุมโอ้อย่าลุมโอเคหนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยอืมโอเคหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้แมงมุมจริงเนี่ยโคตรอันตรายเลยเฉยโอ้ยแต่เออเอ๊ะนี่อะไรอ่ะเฮ้ย นี่จะบอกว่านี่นี่คือคู่มือในการเข้าถ้ำ เอาอุตส่าห์ค้ามันมาอยู่เนี่ยเฮ้ย โอเคมีโล่มีดาบแล้วก็มีเฮ้ยน้ำยาขุดเร็วเหรอ อืมคุณเลยต้องสิบนาทีเอาละ let's go เอาละพวกแก คุณเลยอืมเออเออมีโล่นี่โอ้โอ้เนี่ยสบายเลยเนี่ยขุดเลยนี่เนี่ย เออมาดิให้มาดิ โอเคโอ้ยจอเอ้ยเป็น เป็นลูกดีครับพี่เออมีโล่มีโล่ชื่อสู้อ่ะสู้อ่ะฮะ สู้อืมสู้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 เป็นไง ฮะพี่จะสู้โหโหสุดยอดถ้าไม่มีโล่นี่คือซิ่งไงแค่เลยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิ โอ้ นี่ตอนยังไก่นี่ เฮ้ยมีคนมาช่วยแล้วเฮ้ยไอ้มิกกี้ตัวมาช่วยแล้วเว้ยไอ้มิกกี้ เฮ้ยระวังนะเว้ยเราวางเอาที่เราอยู่นี่ฮะสู้เหรอหืม สู้หืมไม่ เออเออสู้หืมสู้ มิกกี้โอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้วโถ่ยโอ้มิกกี้มันเนี่ยก็เห็นว่ามันมีของนี่โอ้แล้วไม่ตายนะแน่นอนฉันเป็นหนู หนูก็ต้องไปมุมกินดิตอนนี้เนี่ยโอ้ยนี่ของนายเพื่อนไอ้ให้เหรอ ว้าวของโคตรดีเฮ้ย สุดยอดเนี่ยเอาล่ะจะดีจริงเหรอมิกกี้เฮ้ยดีสิแกแบบเป็นคนช่วยช่วยฉันรู้ไหมครับผมโอเคไปเลยอ่าขอแบ่งให้สักครึ่งนึงนะเฮ้ยจะดีเหรอเออน่าอย่างนั้นก็เป็นคนน้องไม้นาอ่ะเรียกเราออกนะได้เลยเออแล้วไปต่อเออไปไปอีกถ้ำหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าไอ้ถ้ำมันมีอะไรอ่ะฮะ มันไม่ใช่ถ้ำลับเนี่ยมันเรียกว่าถ้ำอะไรเนี่ยถ้ำมองเฮ้ยไม่ใช่อ่าถ้ำลึกลับเหรอ เรียกว่าถ้ำด่านเมื่อก่อนเรียกถ้ำด่านโอเค ไอ้เจ้านี่เป็นเพชรงั้นเหรอไหนสิฮึบ ฮึบ อะไรเนี่ยคำถามวะฮะ ถามอะไรตอบได้ อะไรไม่ถามกับใครตอบ จะรู้ไหมเนี่ยแล้วประตูยังไงจะอ๋อ นี่คือปุ่มเหรอโอเคคำตอบคือไม่ได้ถามใช่ไหมแบบ มัน ทั้งทั้งคู่ดีกว่าอ่ะช่างมันดีกว่าต่อไปคำถามคือเลยหนึ่งในหนึ่งบาทใครโหดที่สุดอ่าพี่เอิร์ธแน่นอนที่ผมไปแล้วแต่ ไม่ได้เหรออันนี้คืออะไรอ่ะนูบเอาจริงดิ เอ้ยไอ้นุ่มโหดได้กูเนี่ยเอ้ยขี้โมเอ้ย อาวุธที่แรงที่สุดโอเคนี่อะไรดาบอ่าดาบสิเออไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย รู้ว่าเธอไม่รักแต่ก็ยังจะแอบรักข้างๆเดียวโอ้โห กลัวเจ็บเลยโอ้ยต่อไปอะไรแพงที่สุดเพชรกับ เพื่อนโอ้โห อันเนี้ยไม่เรียกว่าแพงอะอันนี้มันเหลี่ยมด้วยอืมเอาไม่ใช่เพื่อนเหรอโอ้โหก็เพชรนี่หว่าอะไรวะเนี่ยคำถามไอ้ใครคำถามเนี่ยต่อไปคือเพชรอะไรเหลี่ยมที่สุด เพชรเพื่อนกับเพชรไมค์ครับแน่นอนเหลี่ยมที่สุดก็ต้องเพชรเพื่อนดิโอ้โหเป็นไงโอ้โหแต่ว่า จะไปอย่างเนี้ยโอ้โหอ๋อเฮ้ยต้องโหนเนาะฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหก็ไม่ยากนี่หว่าอะไรเนี่ยนี่มันง่ายกว่าด่านแรกเนี่ย เฮ้ยงงแท้เว้ย อ่ะทำเลยอ่ะ ไม่มีของจริงเนี่ยไม่มีของแล้วจะฆ่าเพื่อนวันนี้โถเอ้ย เฮ้ยกลับดีกว่าฮึบฮึบแต่เดี๋ยวก่อนนะ เราเรียนรู้จากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปกล่องลับแสดงว่า มันต้องมีอะไรแน่เลยอึบ อึบโอ้โหยมียิงด้วยเว้ยแล้วใครจะไปตรัสรู้เนี่ยถ้าไม่ได้รู้มาก่อนเนี่ยอืม เอาล่ะมาที่รับของแล้วโอ้โห สุดยอดเอาล่ะ ปึ๊บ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 อืมแต่รุ่นที่เจ๋งกว่าเอาล่ะเฮ้ยเนี่ยโลไม้สายลุงโอเค รอคนดีกว่าของเออ เออ เออโอ้ของอืมเพชรฟรีใครๆก็ชอบอืมเพชรฟรีใครก็ชอบอืมเฮ้ย ปุ้ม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 เนี่ยเป็นไงเออถล่มถ้ำเลยโอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดโอ้ยแม่ มันดีจริงๆเนี่ยโอ้ยสุดยอดจริงโอ้โห